โอกาสหรือยังให้น้อได้นั่งตำแหน่งนางเอกที่คัดแล้วหนึ่งในสเปค นางเอกคนนั้นเป็นไผ ถามซื่อๆดอกว่า โอ้ดีว่าตัวเลือกมันมีหลายผู้หญิงจนแถมเป็นคนผู้อายหรือน้องสิได้เป็นนางเอกอายบ่ ละคบหลายคนกระดอ พอแล้วบ่น้อ หัวใจ คนมาเขตวิไลนั้น เลือกผู้ใด เป็นแฟน แท้ อย่าย้อนฟันซอยกันเด้อจ้า ขอเสียงที่ว่านักวันดังๆเนี่ยจ้า บอกการมาทุกตัวทุกก็แอบรออยู่ห่างใจมีความหวังในแต่ละครั้งที่อายทักหาทักมาเธอหนึ่งคุยแล้วก็หายไปหลายเวลาบัดนั้นเราก็ยังอุตส่าห์แอบรักแอบรอแฟนของกลับมาตั้งแต่ของเพิ่นอาทิตย์เดือน2 3 4 5ต่างกันข้างนอกนี่นะพี่ที่หาก็มีแต่เพิ่นได้แค่แต่บอนเจ้าบอนจะบอนทำพรเหลือเกินวันนี้เขาเป็นแฟนเพิ่นคงสิเอินได้แค่ คนแน่ คุย สุยรู้สึกกันซื้อๆนางซื้อสิ่งบุญฮอดบ่ถึงบ่เป็นแค่อะไรเอายำได้จะส่ง I love you บ่มีพายุหูว่ามีเฮาไปอยู่จ้าหัวของไห้ก็กลับมาหูอยู่ดาวน้องพาพี่หน่อยไปสู่ปล่อยสาน้อยน้องเฮาแต่ว่าเศร้าคำนี้ และถามอีหลีน้องมีสิทธิ์แน่บ่นะ สาวในตะกร้าหัวใจอายไหลทักน้อง ให้คือนางเอกให้แล้วละบ่มีซื้อน้องบ่สองบ่คือละก็บอกกันแน่นอนเพื่อแห่ใจ ทาน โซให้กันโซโซนางโซให้กันกับมาสวรรค์บ่อนุญาตเป็นคู่โซให้กันหากว่าความฝันน้องไก่สู่กูโทษในสู่บอกกันแน่ ผู้รู้มันอยู่บ่ถึง น้องแค่คนหนึ่งแม่นบ่ในหัวใจอายแต่อายรู้ไหมสำหรับน้องอายคือคนเดียวตั้งแต่หาเธอพ่อก็บอกมาตอนว่าผู้ใดมาเกี่ยวบอกไปให้อายผู้เดียวน้องหาคนอื่นบ่เป็น คิดและคิดเห็นกันบ้างคิดเห็นและคิดเห็นกันบ้างอย่าหลอกให้หวังน้องยังบ่แม่นบอกแฟนแฟนไอ้บอกแฟนแฟนบอกแฟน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 เอาแฟนแฟนไอ้บอกแฟนแฟนผู้ใดเป็นแฟนไอ้ให้ความฝันผู้ยังเห็นกันแล้วเป็นน้องได้ไหมไอ้สิไหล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 เอาไปต้องให้ไม่อยู่ในสเปค ตำแหน่งนางเอก นางจอง ขอบคุณค่ะ
ปาดหอดสารแม่ฮันนี่แล้ว มึงเจ้าไม่ไหลมาเอาเลขที ฮะ เดี๋ยวเด้อตัวไหนจะสิบอกสู่ฟังเดี๋ยวสิพาอุ๋งอิงไปขอพ่อนะแม่ฮันนี่ไว้ปะลูกไป
เอาบ่แม่นลูกค้ามาตีฮะเนี่ย
ได้ยินเสียงมาแล้วเสียงรถก็มาแล้ว ว้าวอันนี้ลูกค้ามาแล้วลูก
พ่อโจ
พี่หลีตัวละ
พ่อโจเขามาถึงมองอยู่นี่
เอามองนี่ละลูก
คือมีแต่ผู้ชายเต็มแท้
มองนี่ละสารแม่ฮันนี่มันมีหลายรูปแบบตัวลูก ป้าดอีลาป้ายทะเบียนรถงามงามแท้นี่แผงเอ้ยก็มีป้ายทะเบียนรถตั้งนี่สองตัวตรงสามตัวตรงก็มีเลยเอาวะล่ะ
โอ้ยสาวเขาก็ซื้อดอกแผงแล้วนะอีล่าเอ้ยเมื่อวานนี้ฝันว่าคนหล่อๆงามๆนี่มาซื้อที่นี้ถึงได้กระบันลอยบัสกระบัสกระบัสกระบัส โอ้ยมันเป็นน้ำปากเลยนะอยากแยกปากจากของเลยเนาะ ฝันว่ามีคนสวยๆหล่อๆงามๆนี่มาซื้อลอตเตอรี่ที่นี่ถึงรางวัลที่หนึ่งคะแนน มาซื้อที่นี่อีล่าได้โชคได้ลาภเนี่ยซื้อเนี่ย
หลาซื้อบ่เป็นดอกจ้า
โอ้ยซื้อเลยมันบ่ยากดอกสิบอกนะเอาหยิบเอาใบหนึ่ง
โอ้ยมันหลายใบบุญเลยจ้า
ใบเดียวก็หยิบรับตาหยิบเอาใบหนึ่งคะแนน ตัวไหนเนาะเนาะตัวไหนเนาะเนาะ133เลยอีแม่เอ้ยเอามา100มันเนี่ยมา100
พ่อโจล่ะบ่มีเงินพอมีเงินบ่ร้อยหนึ่ง
ซื้อเป็นไปมันนี่นะ
ซื้อไปแล้วจ้า
เออนั่นนะ หลอกขายมาอีกแล้ว
ไปลูกเอ้า แม่นเนาะเจ้าเนาะ
เอาแผงเอ้ยนำเด้
เล่นสี่มือได้400แล้วเนาะเจ้านั่น เขาไปในศาลลูกเขาไปในศาลครับ
โอ้ย
ทราบอะไรดอกแม่ค้าขายลอตเตอรี่นั่นแหละ
คันที่ขายบอดีพันนี้ก็สิได้กลับไปขายอีกคือเก่าฮันแน่
อีปอบนี่
สาธุจิตทิพย์กายทิพย์ของแม่ฮันนี่ โอ้มันนี้ลูกหลานมาหอดแล้ว อุ๋งอิ๋งลูก
จ้าพ่อ
ตั้งใจขอพร นำแม่ฮันนี่ให้สำเร็จลุล่วงเด้อลุล่วงเด้อลูกเด้อ
จ้า พ่อโจลาว่ามื่อนี้จะมาร่ำถวายเสียงให้แม่ฟังเพื่อแม่ให้โชคให้ลาภล่ะ
โอ้ย ก็ดีแล้วเนาะ ร้องเพลงแล้วจับเลขให้พี่น้องเขาลุ้นน้ำกันแล้วเนาะ ข้างล่างคนคิดต่อหลายอยู่ที่ลูก นั่นคือ ร้องเพลงถวายเสียงเนาะ
จ้า
แม่ค้าลอตเตอรี่ก็ขึ้นต่ออยู่ เราประกวดได้ล่ะเด้อ พระสุภาพมาอีกแล้ว สุภาพหนูนะ
รักแต่อายขอรักความจริงจริงทีเดียวบ่เคยคือน้องสองปีนั้นมันคือตัวพี่น้องบ่ดอกพี่คือไก่แค่เขา แสนเศร้าอดทนมาด้วยสันซื้อน้ำตาไหลในบอนสู้เมื่อเต็มห้องเลือที่นอนยังก็นอนอกหักทักที ทนมาเป็นปี พอลงจ้า เดี๋ยวย้อนก่อนซอยกันเด้อจ้า เจ้าแม่นคนดีของเรา ถึงลืมให้สงสารสักหน่อยหลวงฝากใจตามพี่ไปได้รอยฝากหวังรักและช่างก็จะคอยพี่จักเก็บไว้ให้น้องคอยอบรม ถึงตรงตั้งรถเอาไว้ถึงตรงตั้งรถเอาไว้ถ้าใครงามก็บอกว่าผู้ชายใจเจ้าใจมันแก่นไม้รักแต่อายขอรักความจริงจริงทีเดียวเมืองไว้คือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่น้องเขาร้องพี่ยังไปแค่เขาเขาตรงตรงแสนเศร้าอดทนมาหน่อยแสนซื่อน้ำตาในมอนสู่มือเต็มห้องเมื่อพี่นอนยังอนอนอกหักรักพี่ ทนมาเป็นปี พอลงตา
เอาเสียงไปใส่เบิดแล้ว มาล่องหวนไทยละเอ้ยทั้งผู้งามทั้งร้อง